กช่วยเปิดทางให้คำว่ารัก
ต้มอะไรอะเท่าแก่ กลิ่นแปลกๆนะ
อ๋อ ก็ว่าจะรอน้ำแกงสุกใหม่อ้ว หรือจะมาซักไส้เอาอะไร หรือทำงานเสร็จแล้วก็ขึ้นไปนอนได้แล้วไปสิ
ครับ
เฮีย นี่เฮียปวดหลังอีกแล้วเหรอ เฮียปวดหลังทำไมไม่บอกว่า และยาขนาดนี้นะคราวก่อนก็กินเป็นปีแล้วนะเนี่ยว่าไม่เห็นมันจะหายเลยเฮียไปซื้อมากินอีกทำไมเนี่ยฮะ เฮียไปหาหมอที่โรงพยาบาลดีกว่านะ
ฮะ ทำไม ว่าไม่ไปอะ ไปหาหมอฝรั่งคงเยอะแยะอย่างกันน้องเต็มไปหมดเลย ไอ้ยาเนี่ยนะ ถึงแบบไม่หายขาดแต่มันก็ช่วยได้เยอะ อ้วรู้อ้วไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วไอ้แค่ยาจีนแค่นี้มันก็เอาอยู่อ้วไม่ต้องไปโรงพยาบาลหรอก
เฮียไม่มีตังค์แล้วใช่ไหมเนี่ยถึงไม่ยอมไป ไม่ไรกลางว่าจะต้องไปบอกอาเจ้ากับอาจิว
ทำไมอ่ะ ลืออย่าไปบอกให้ลูกเรารู้นะ อาโจอีเพิ่งแต่งงานอีต้องใช้เงินเยอะแยะ อาจิวก็เพิ่งทำงานเก็บเงินได้ก็ยังไม่มากเท่าไหร่แล้วถ้าเราไปรบกวนอีสองคงนะ อีก็คงจะตั้งตัวไม่ได้
แต่ว่าเฮียกำลังไม่สบายนะ
อ้วเป็นคงป่วยอ้วรู้นะ นี่แค่ยาจีนนี่มันก็รักษาได้แล้ว ลืออย่ามาเถียงว่าหน่อยเลยนะ
คุณจะลาออกผมก็ไม่เคยว่านะ แต่ทำไมคุณต้องดึงคนของผมออกไปด้วย
ช่วยไม่ได้ คุณเล่นให้เงินเดือนน้อยเองและใครเขาอยากทำงานกับคุณล่ะฮะ อยู่ที่ใหม่อนาคตดีกว่าเป็นใครก็ต้องเลือก
ให้มันน้อยๆหน่อยครับคุณธีรชัย การที่เรารับคุณเข้าทำงานเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะไม่คิดเป็นบุญคุณ แต่คุณก็ควรจะคิดถึงน้ำใจที่ท่านมีกับคุณบ้าง งานแต่งงานของคุณเนี่ยท่านอุตส่าห์เจียดเวลาไปเป็นผู้ใหญ่ให้ แต่คุณตอบแทนท่านด้วยการทำตัวอย่างนี้แหละครับ
ฮะ ก็อีกแค่ไปอวยพรแล้วก็รับไหว้นิดๆหน่อยๆ นี่ถือว่าเป็นบุญเป็นคุณต้องตอบแทนกันเลยเหรอเนี่ยฮะ
ถือว่าผมมองคนผิดก็แล้วกัน คุณคิดว่าบริษัทใหม่ของคุณ จะแข่งกับบริษัทของผมได้เหรอ แค่เงินทุนก็ต่างกันเยอะแล้ว
คุณอย่าทะนงตัวเกินไปนักเลยคุณพงษ์เลิศ จำหน้าผมไว้ให้ดีแล้วกันนะ วันที่บริษัทคุณถูกตีตลาดกระจุย นั่นแหละฝีมือผม
ไอ้คนเนรคุณ
คุณพินิจ
ครับ
เขาดึงคนของเราไปกี่คนน่ะ
ก็หลายคนนะครับแล้วก็เป็นมือดีๆของเราทั้งนั้นเลยครับ ไอ้หมอเนี่ยมันงูพิษชัด
มันคงวางแผนไว้นานแล้ว ประกาศรับสมัครพนักงานใหม่วันนี้เลยนะ
ๆครับ
อัวขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับเฮียเลยแล้วกันนะ ขอให้เฮียทำมาค้าขึ้นเซ็งลี่ห้อนะครับเสี่ยโจ
เฮ้ยไม่ใช่แค่เสียอย่างอ้วเนี่ยมันต้องเจ้าสัวเว้ย เนี่ยหรือคอยดูนะอีกไม่เกิน5 ปีเนี่ยบริษัทของอ้วต้องขึ้นเป็นที่หนึ่งแทนบริษัทมันให้ได้
อัวเชื่อว่าเฮียต้องทำได้อยู่แล้วไม่ถึง5 ปีหรอก
เรื่องเงินที่อ้วขอกู้ไว้ล่ะเป็นไงบ้าง
เฮียไม่ต้องห่วงหรอกนะ ไม่เกิน2 อาทิตย์รู้ผล อัวตั้งใจจะอนุมัติเงินให้เฮียเกินกว่าราคาที่ดินที่พ่อตาเฮียมาค้ำประกันไว้นะ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นอ้วก็ต้องเป็นหนี้เพิ่มสิไม่เอานะ เอาตามที่ขอก็พอแล้ว
เฮียจะเป็นหนี้เพิ่มได้ยังไง คนเป็นหนี้คือบริษัทเฮียต่างหาก ส่วนที่เกินมาเราก็หารสอง ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอัวเอง เฮียไม่ต้องห่วง ดื่มเฮีย
จะหนีไปไหน
หยุด หยุด
ขอบใจขอบใจ
ซ้อมยังสนุกขนาดนี้ เล่นจริงวันพรุ่งนี้จะสนุกขนาดไหนก็ไม่รู้นะครับเถ้าแก่
ไอ้ที่มันสนุกอย่างนี้ได้ก็ลือมีส่วงไง
โอ้แค่จับย่อให้สั้นเท่านั้นเอง บทที่อาซุนเขียนไว้มันสนุกอยู่แล้วล่ะครับ
เอ้ยแล้วอย่ามาถ่อมตัวหน่อยเลยนะนี่ว่าจะบอกให้ลือพยายามเรียนรู้จากอาซุ่งให้ได้เยอะๆอีกหน่อยลือก็เขียนเก่งขึ้นเองอะนะ
ครับเถ้าแก่
นี่แหละ คือรางวัลที่เจ้าเป็นชู้กับเมียข้า ตายซะเถอะ
อะไร
โอ๊ย เจ็บ โอ๊ย โอ๊ยทำไมอ้วดวงซวยอย่างนี้นะ
ยังดีนะที่แค่ขาแพลงไม่เป็นแผลเหวอะหวะ ไม่งั้นต้องรักษากันยาวเลย
โอ๊ย พรุ่งนี้อ้วจะต้องเป็นนางเอกขาเป๋หรือเปล่าก็ไม่รู้อะเฮีย
อัวว่า ก็แหวกแนวดีออก นางเอกขาเป๋หาดูที่ไหนไม่ได้ง่ายๆนะ อัวล้อเล่นนะหนัน มา เดี๋ยวอัวทายาให้
โอ้ยเฮียไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวอ้วทำเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอัวทำให้
โอ้โอ้โอ้
โอ้ อัวขอโทษ ตรงนี้นะ
เฮีย
เบาๆเบาๆ
เจ็บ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 เฮียเจ็บเจ็บ
อัวขอโทษ เจ็บไหม
อุ้ยเฮียเบาๆ
โอ้ ขอโทษ
คุณปานันครับ คือผมเห็นประตูบ้านเปิดอยู่นะครับ นี่คุณปานันเป็นอะไรเหรอครับ
ขาแพลงอะค่ะ ต้องขอโทษคุณอดิเทพด้วยนะคะ ที่วันนี้ฉันคงไปกับคุณอดิเทพไม่ได้ คุณอุตส่าห์เปิดการแสดงเรื่องใหม่ทั้งทีหนันก็ดันมาเจ็บซะอีก
ไม่เป็นไรหรอกครับ การแสดงยังมีทั้งหลายวันนะครับเดี๋ยวคุณปนันหายเมื่อไหร่ค่อยไปก็ได้ครับ ดอกไม้ครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วนี่ปวดมากไหมครับ
ก็เอาเรื่องอยู่นะคะ
อ่ะนี่ ไปซื้อยาแก้ปวดให้คุณปานันเขาหน่อย เผื่อดึกๆจะปวดขึ้นมา ไปสิ ยืนจ้องหน้าอยู่ทำไม
คุณอดิเทพคะ เฮียหลงเขามีศักดิ์เป็นพี่ชายหนันนะคะ
ก็แค่ลูกเลี้ยงนะครับ บ้านก็ไม่ได้อยู่ร่วมชายคาเดียวกัน ต้องไปอาศัยโรงงิ้วอยู่ ผมว่ามันก็ไม่ต่างอะไรกับลูกจ้างนะครับ คุณปนันครับ คนแบบนี้ ยิ่งเราดีด้วย จะยิ่งได้ใจนะครับ
ทำไมไม่รัก หวังไว้เพียงสักวันเขาคงจะได้รู้จักว่าความรักสวยงามแค่ไหน ก่อนดอกไม้ร่วงไป